หมู หมูวิ่งมาไกลมาก เดี๋ยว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 เอาหมูมาก่อนนี่ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ยชึบ ชึบ แล้วก็ไก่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  ไก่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 หมูมานี่หมู โอ้ยโอ้ยยากมากยากเกิน ยากจะสุดจะทน โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ ไม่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 หยุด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 เลยหยุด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 เออ แล้วก็แบ่ง แบ่งฝั่งอันนี้ ของน้องหมู อัดกันเข้าไป เดี๋ยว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 นะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวมานี่หน่อย นี่มันอัดกันไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวนะนะเดี๋ยวนะ เอาออกนะใครออกเดี๋ยวโดนนะโดนจับไปทำ โรบุตะ สูตรอร่อย โอ้ย เอออย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ชึบเออได้แล้ว อันนี้ฝั่งหมูอันนี้ฝั่งไก่เอาเอาไก่มา ลากไก่ เอาไก่มาทุกคน นี่ภาระเราก็จะน้อยลง จริงหรือเปล่า มันใจดังจิ้วจิ้วจิ้ว โอนเดี๋ยวนะแกะมันจะ กินของเราหมดแล้วอะย่า เราต้องรีบๆพอพันขยายหญ้าแล้วทุกคนเพราะว่าแกะมันกินหมดเลย โอ้ย โอ้ย เอานะ เราต้องทำฟาร์มชั่วคราวไว้ตรงนี้ คือเราหาจำได้ว่ามันหาอยู่ นี่ไง เอาซีดมาเยอะเลย โอ้โห น้ำใสจนมองไม่เห็นเลยอะ น้องก็ มันบั๊กเหรอ อืม อ๋อ คือมันวางบนสแลบไม่ได้เหรอ อือฮึ มีแบบมันเล็ดอีกปะอุ้ยมีอีกเยอะเลยอะ เลยน้องแกะหลบ โอเค ก็ รอขยายพันธุ์กัน ระหว่างนี้ ก็ได้เวลา อุ้ย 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 โอ้ my god โอ้ยทุกคนน่ากลัวเมื่อกี้ ทุกคนเห็นเหมือนเราใช่ไหม เฮ้ย แกะมันกินหญ้าเราหมดแล้วอะ เอ้ย ทำไงดีวะ เราต้องรีบรีบ อืม บายบายนะแกะ เธอจะฆ่าเราต่อไปถ้าเธอดื้อ อือฮึ โคตรเสียดายหญ้าเลยอะตอนเนี้ย ลบ อีกตัวนึงนะอีวัวเนี่ย โอ้ย ทำไมมันชอบมาเดินกันตรงนี้ที่อื่นมีตั้งเยอะ แยกแล้วนะเธอ แยกแล้วนะเธอ ปืนดังโดนเธอดังปิ้วปิ้วปิ้วโดนใจโดน อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่สามารถคาบได้ลืมไปลืมเผา และเป็นการแบบ หลบไปดีโอ หลบไปหลบไป ตรงนี้มันมีอะไร มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ออกไปดิ เรียบร้อย บ๊ายบายนะ อยากโดนไหม อยากโดนอย่างนี้ไหม อยากโดนไหม ได้ยินเสียง Enderman ไม่นะ Enderman Enderman วาร์ปตกโลกไปแล้ว อุ้ย โอเค ดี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  เนี่ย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 ที่อื่นมีให้เดินมาเดินที่นี้ ทุกคน ก็คือว่าแล้วว่ามันต้องวิ่งไม่ทัน ไม่เป็นไร อย่างน้อย เราก็มีน้องหมูอยู่ตรงนี้ แล้วน้องไก่อยู่ตรงนี้ แล้วคือแกะกับวัวหายไปหมดเลย แล้วคือแบบวัวเห็ด แล้วมันทุกคนดูคิดดูดิว่าวัวเห็ดมัน มันดีขนาดไหนอ่ะ มันสามารถทำซุปเองได้อะทุกคน ไว้อะไรน้องวัวเห็ด โอ้ย โตคราฟหล่นไปอีกแล้ว โอ้ยดีนะ มันไม่ได้อะไรไปถึงฟาร์มข้าวขนาดนั้น เป็นการกำจัดสัตว์ที่แบบ อื้อหือ ขอร้องขอให้มันแบบยังไม่หมดนะเฟสนี้ เพราะว่าคือมันของมันยังเก็บไม่ครบเลย แต่ว่าก็ดีแล้วแหละที่ไม่ตกโลกอะ่ะ เพราะถ้าตกโลกมันจะโกรธมากกว่านี้ โอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนเป็นโอแพลงนะทุกคนอ่ะ แล้วก็ทำไงนะ โอเคเชฟเชฟเชฟ เราจะต้องมีความระมัดระวังยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวไม่ถ้าไม่ระมัดระวังก็จะเป็นแบบเหตุการณ์เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เชฟ เอาถอดมาสิ จะว่าไปเมื่อกี้ที่เกิดโศกนาฏกรรมอะ ผมคิดว่ามันก็ไอ้นี่ไล่แล้วนะทุกคนคาบเตียงใช่ปะ คาบได้ยัง อี คาบด้วยกันไม่ได้อ่ะ นี่มันได้ เดี๋ยวนะเอาเอาสีขาวมาเราอยากทำพรม ตอนนี้เราต้องการพรม ต้องใช้เท่าไหร่ต้องใช้สองอันหนอ ก็ต้องเสียสละเตียงอะดิ อือฮึ ปักอีกด้านหนึ่งด้วยโอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ โอ้โห ผมกลัวมันจะมีตัวอะไรมาอีกอะ อุ้ยนั่นไง อุ้ย น้องแมงมุมออกมาได้เอ้ย พี่พี่พี่ฟังผมก่อนเออ นั่นไปขุดดินเลย เดี๋ยวนะ ทุกคนตอนนี้เราลืมไปเลยว่ามันมีสามารถหิวข้าวได้ในเกม แล้วตอนนี้เราควรทำยังไงเนี่ยเราต้อง ให้อาหารน้องหมูแล้วไหมเราต้องแบบ เอาแครอทไปปลูกก่อนนะ เนาะ ชึบ ชึบโอเคเดี๋ยวสักสองอันเอาไว้ให้ ผสมพันธุ์นะ เอ้ยไม่ใช่เอ้ยจะกินเองซะแล้ว ชึบ โอเค เอ้า โฮมอีกอันอยู่ไหนอะ นี่ไง ได้ละอันนึงเอาไว้นี่อันนึงเอาไว้นี่โอเค ชึบอีกตัวหนึ่งอะโอเคไปผสมพันธุ์กันเร็วๆนะ จะได้มีลูกหมูเอามาให้ฉันกิน แล้วก็อันนี้น้องไก่อันนี้น้องไก่น้องไก่ นี่อาจจะผสมพันธุ์กันยากหน่อย เพราะมันมีแค่ไม่กี่ตัว ชึบโอเค จุบกันเลยจุบกันเลย ได้น้องออกมา อยากกินอีกไหม อ๋อทำไมไม่อยากกินแล้วอ่ะ อ่า มันเหมือนมันแบบยังไม่อยากมียังไม่อยากมีลูกอะไรอย่างงี้ว่างั้น อือฮึ อุ้ย น้องวัว เดี๋ยวนะ ให้น้องวัวออกมาก่อน โอเคมันเป็นเขตอันตรายนะทุกคนน้องวัวไม่ควรอยู่ใกล้ อือฮึ อุ้ย อะไรอะ Danger Warning Level ศูนย์อะ คืออะไรอะ เดี๋ยว นี่ไงให้อ่านก็ได้ละ ชึบ โอเค ขอพันกันไวๆนะ อุ้ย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  นี่แบบลืมไปว่า danger warning แปลว่าอะไร อุ้ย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  creeper ออกสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เออทัน ทันจิโร่ โอ้ย Danger Warning มันคือ creeper แน่เลยทุกคนว่าแบบอาจจะมีแบบ monster แบบ creeper ออกมามันก็เลยแบบมีแจ้งเตือน ใช่ไหม ใช่แหละ เมื่อกี้แบบอืมมันโคตรลุ้นระทึกเลย โอเคอ่าน ไปปลูกผักอีกแล้ว อืม อุ้ย อะไรอะกระต่าย น้องกระตุย น่ารักกระต่ายกินอะไรนะลืม
ผักบุ้ง
ไม่ใช่แม่อะ เอ้ยกระต่ายกินแครอทเปล่าวะ เอ้ยให้แครอทไปผสมพันธุ์กับหมูหมดแล้วอะ ตัวนี้โอเคแปะจูบกัน อืมอุ้ย อันนี้เน่าเหรอทำไมมันแตกต่างออกจากเพื่อนนะ นี่เน่าเปล่า อ๋อมันเป็นสีแครอทแครอทมันจะสีนี้แปลว่าไป เรารู้สึกว่า creeper จะมา กดปุ่ม emergency กัน กดปุ่มวิ่งอุ้ย ตกใจหมด นึกว่า creeper จะมา ทุกคนเวลาแบบมีเหตุฉุกเฉินแล้วก็มาวิ่งได้เลย เป็นปุ่ม emergency ที่ดีมาก ชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่น ไปกวนดินอีกแล้วไปกวนดินอีกแล้ว ชื่อชื่อ ทุกคนมันไม่มีสัตว์แบบพวกแกะเกิดเลยอะ ตอนนี้เราอยากได้วัวเห็ดอีกตัวได้ไหม ขอวัวเห็ดอีกตัวได้ไหม น้องไก่ขอยืมคมหน่อยนะ โอ้ยอยากได้แกะแม่งก็วัวเห็ดสักตัวสักสองสามตัวนี่ได้ไหมเนี่ย โอ้ยหิวแล้วเราต้องหาของกินแล้ว นี่ไง มันฝรั่งโปเตโต้เก็บไว้ดีกว่า กินแตงโมดีกว่า จำได้ว่าแตงโมมีเยอะมากกว่านี้นะ แต่ว่าเหตุการณ์ระเบิดครั้งแรกมันก็ นั่นแหละ อือฮึ อือหือได้แล้ว ได้มาเก้าอัน รู้สึกภูมิใจมาก อย่างน้อยก็ได้แหละ ขาดเหล็กอีกสองอันเอง เก็บเหล็กก่อนเลยเดี๋ยวเกิด เหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น โอเค อย่างนี้ดี มา ได้เวลาปิดอุปกรณ์แล้วทุกคน ก่อนนี้เราก็ จัดของก่อน รู้สึกมันจะเต็มแล้วเนี่ย โอเคทุกคน ในที่สุด สาม สอง หนึ่ง เย้ อุปกรณ์ใหม่เลย อุปกรณ์เก่าก็ทิ้งไปเลยจ้า เราไม่สนใจเธอแล้ว เราได้อุปกรณ์ใหม่มาแล้ว สามารถขุดเพชรได้ด้วย โอ้ ขุดตกแตก เอ้ย รีแล้ว อุ้ย แต่อยากได้วัวเห็ดอ่ะ เสียใจอ่ะ วัวเห็ดตายไปตั้งสามตัว สามสี่ตัวแล้วด้วยซ้ำ นะ โอเค เออระหว่างรอก็ ทำอะไรได้บ้างเนี่ยไม่ได้เลย โอเคเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็นยุคของแบบสโนว์อุ้ย น้ำแข็งขุดไม่ได้อ่ะโอ้ยเผื่อขุดผม มันมีสเตย์ด้วยนะทุกคนเฟสเนี้ย อย่างน้อยก็ไม่มีไอ้เขียวแหละ แต่ก็มีสเตย์ อุ้ย หมาป่า เราปล่อยหมาป่าออกก่อน เราจะจับน้องสักวันหนึ่งเราจับน้องมาเป็นนี่นี่ถ้าสมมติว่าเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ สเตย์อะ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเรามีนี่เราจะไม่ไปกินตัวอะไรใช่ปะวะ อ่ะ มั้ง อืมอุ้ยอะไรอะ โอ้ my god ม็อบสามารถเกิดได้ตอนที่ ฝนมันตก โอ้โห โอ้ยนั่นไง อะไรนะ อุ้ยไม่นะสเตย์ อุ้ย เฮ้ยจิ้งจอกจะไปกินไก่ ไอ้ เฮ้ยมันกัดกันนะ โอ้ย ทุกคนมันกัดกันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ยเราเราเห็น ตอนนี้เหมือนกับว่าจิ้งจอกมันจะสปอนแล้ว เราจะต้องเราจะต้องรับมือกับน้องไก่เราอย่างดี นี่ คือจิ้งจอกมันจะกินพวกกระต่ายแล้วก็ไก่ใช่ไหมทุกคนถ้าจำไม่ผิดเนี่ย อ้าวแล้วกระต่ายหายไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวโดนกินไปแล้วอ่ะ หมาป่า นี่เราตีโดนน้องคือเราจบเลยนะ อืมอุ้ยอุ้ยพี่สเตย์อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละดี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 เลยดีเลยดีดีดี ได้กระดูกไหมได้กระดูกไหมได้กระดูกไหมได้กระดูกไปไปเลี้ยงหมาดีกว่า น้องหมามานี่เร็ว เย้ได้น้องแล้ว โอ้ยกว่าจะได้แลกมากับ หัวใจเสียไปครึ่งหลอด มีน้องก็ต้องมีประโยชน์เหมือนกันนะทุกคน เราก็จะเอาน้องเข้ากรง เพื่อให้น้อง โอ้ย อีไก่ ดันน้องทำไมหรอก เฮ้ยไก่อย่าดันน้องดิ ให้น้องเข้ากรงมา เข้ากรงมาดันดัน ถ้ามึงมีตัวแล้วก็ช่วยคุ้มครองด้วยนะ อุ้ย เนี่ย ขุดอีนี่อีกแหละ อีพรม นั่น ขุดแล้วหายไปเลย ขุดแล้วอยู่ข้างนอกนะ ชึบ มา โอเค ชึบ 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 อุ้ย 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 นี่ไง จัดการมาเลยลูก จัดการมาเลย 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 เออ นี่แหละ นี่แหละคือ หมา หมาของเรามันต้องแบบ มีความกล้าหาญ อันนี้คือหมาของเรา อืม มีทองเต็มเลย อุ้ย จิ้งจอก มีจิ้งจอกก็ดี แต่ว่าเรากลัวน้องไปกัดตัวอื่น เชฟเชฟโอ้ย ทุกคนรู้สึกว่าของนี่ เรียงไม่เป็นระเบียบเลย อือฮึอือฮึอือฮึโอเค ขุดต่อมาเรื่อยๆ โอ้ย น้องวิ่งวนน่ะ มีจิ้งจอกเมื่อพร้อม อืม อุ้ย อุ้ย เปิดตีนอน อีกแล้ว ให้น้องจะกลมไปก่อน เออ แล้วก็ให้น้องไป อุ้ยน้องอยากกินไก่ แต่เธอกินไก่แล้วไม่ได้หรอกนะ ไก่เรานี่ โดนเลี้ยงมาอย่างดี มีประสิทธิภาพ ไม่มีทางกินไก่เราได้ ไก่เราล้อมกรงขังไว้อย่างดีใช่ไหมน้องหมา ตั้งชื่อหมาดีกว่า ชื่ออะไรดี น้องโบ ไม่เอา มันเก่า มันแก่ไปแล้ว แบบโบ มันเรียกกันทั่วบ้านทั่วเมือง ชื่ออะไรดีอะ ชื่อแบบ หรูๆสไตล์น้องหมาตัวนี้ ชื่อว่า น้องตัวนี้เขาดูแลเรา ชื่อว่าอะไรดี ไม่รู้อะ ให้คนในเมนคิดกันดีกว่านะทุกคนว่า เฮ้ยน้องหมาตัวนี้ชื่ออะไรดี อุ้ยวัวเห็ด โอเค นี่แหละ คือสิ่งที่ฉันต้องการ หลบหน่อยนะลูก หลบหน่อย หลบหน่อย โอเค อุ้ย และไก่เข้ามาทำไม ที เฮ้ย ไก่ออกไป ไก่ไม่เกี่ยว ถ้าฉันตีไก่มันจะมาตีปะไอหมาเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อไก่ออก โอเค โอ้ย อยากได้แกะว่ะ อุ้ย น่ะน่ะน่ะขุดอีกแล้วผม อะไรให้ขุดมีตั้งเยอะมาขุดโคม โอ้ย โอเค